ห้าสี่สามสอง
อ่ะพ่อเอคะเห็นว่าไม่ไม่ค่อยสบาย
ครับท้องเสียมาสองวันแล้ว ก็จริงๆแล้ววันนี้ถ้าถ้าไม่ได้รับปากทางพี่โพสไว้ก็คงได้ได้พักผ่อนแล้ว จะเข้าโรงพยาบาลก็กลัวเขาไม่ให้ออก ก็เลยต้องซื้อยามาทาน ก็อย่างเมื่อคืนนี้ก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าพยายามที่จะฝืนตัวเอง แต่รู้สึกว่ายืนแล้วมันไม่อยู่ จะล้มอยู่ตลอดเวลาก็ถ้าจะไปหาหมอก็กลัวเขาให้นอนก็เลยแบบหายามาทานเราก็เลยนอนอยู่บนรถ นอนอยู่บนรถทีนี้กลับไปบ้าน ก็คิดว่า เออจะไหวไหมก็มายังไงก็ต้องมาให้ได้ ก็เลยพยายามพยุงตัวเองมาให้ได้ <laughs>
อืมแล้วพ่อจะต้องมีไปเช็ค recheck ที่โรงพยาบาลอะไรไหมครับ
ก็คงจะดูอาการตัวเองอีกก่อนว่ามันมันดีขึ้นไหมเพราะว่าซื้อยามาทานแล้วถ้าดีขึ้นก็คงจะทานยาไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ครับ
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าพ่อทำงานหนักทั้งวงแล้วก็งานข้างนอกด้วยจะไหวไหมในเรื่องของการสุขภาพค่ะ
หลายคนเป็นห่วงแฟนๆเป็นห่วง
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ แฟนคลับทุกคนที่มีความเป็นห่วงเพราะว่าหนึ่งอายุเราก็เยอะแล้ว ขับรถเอง พาลูกไปทั้งงานราษฎร์งานหลวง เมื่อวานนี้ก็อ่าเสร็จจากงานระยอง ก็ตีไป
สระแก้ว
สระแก้วสระแก้วก็พาลูกมาโกกากอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าจริง ๆ แล้วก็จะไหวไหมคือคือด้วยความเป็นห่วงว่า เอฟ ซี แฟนคลับมารอลูก มารอเราที่วัดจะลาเลย มันก็ยังไงอยู่กลัวพี่น้องเขาแบบเสียความรู้สึก ก็ยังไงก็ส่งลูกไปถึงที่ก่อนตัวเองยังไงก็ช่างประมาณเนี้ย
อืม
พอมาถึงที่ก็อ่ะลูกไปเลยเดี๋ยวพ่อพักผ่อนในรถก็ได้ก็เลยนอนในรถแบบ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นอะไรมาก็คงไม่รู้ใครไม่มีใครเห็น
เอาจริงเราเรากลัวไหมพ่อเพราะว่าเรางานเราหนักแล้วเราทำโหมตลอดเวลา
ก็ก็กลัวนะเพราะว่าก็คือเห็นข่าวหลาย ๆ คนแบบว่าคือน็อกกลางอากาศประมาณเนี้ยแบบว่านอนหลับอยู่เฉยๆแล้วก็ไปเลยประมาณนี้บางทีเราก็
เนาะ
อืมมันจะคุ้มเราไหมแต่บางทีเราก็แต่ปกติถ้าไปกับแม่มันก็จะได้แบ่งแบ่งกันขับ ช่วยกันขับ แม่ขับครึ่งหนึ่งพ่อขับครึ่งหนึ่งใครเหนื่อยใครนอนอิ่มก็จะประมาณนั้น แต่เมื่อวานนี้คือพ่อก็ตียาวเลย มันก็เลยทั้งท้องเสียแล้วก็ทั้งไม่ได้นอนเลย
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวเองแบบว่าร่างกายแบบไม่ไม่เต็มที่ไม่
อืม
คือ
ไหว
คือทั้งป่วยก็ยังขับรถเองด้วย
ใช่ครับ
อืม
<laughs>
เออ
เรียกว่าร่างกายก็ไม่ค่อยแบบแข็งแรงช่วงนี้เลยเรื่องของแบบจิตใจเห็นช่วงนี้พ่อแบบโพสต์ดราม่าตัดพ้อบ่อย
ก็
ล่าสุดอืม
<clears throat> มันก็จะมีแบบปัญหาในวงแบบคือบางคนก็ลูกบางคนก็อาจจะพูดง่ายบางคนก็อาจจะอ่าไม่ไม่เคารพกฎกติกาคำสั่งก็จะประมาณนั้นอ่าคือเราเตือนแล้วก็เตือนอ่าหยิบยกต่างๆ
อืม
มาพูดให้เขาแบบว่ามีความรู้สึกว่าเอออยากปรับตัว แต่สรุปแล้วเขาก็ไม่ปรับประมาณเนี้ยอ่าก็เอาไม่รู้จะยังไงเราบอกสอนหมดแล้วเอาก็ระบายหน่อย ประมาณ
อืมแล้วเขาเห็นที่เราโพสต์
<laughs> ก็น่าจะเห็นอยู่นะ
มีมาอะไรยังไงบ้างมีมา พูดคุยอะไรไหมครับ
ก็ก็พ่อก็สั่งพักเลยในเมื่อในเมื่อแบบว่าเออเราบอกเราเตือนแล้วในเมื่อไม่ฟังก็โอเคเอาให้ลูกกลับไปพักผ่อนทบทวนตัวเองก่อนนะหรือถ้าตรงไหนที่อ่าเขายอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นได้ก็ลองไปหาประสบการณ์ที่อื่นดูก็ประมาณนี้
กฎเหล็กที่วงพ่อห้ามเลยห้ามทำก็คือเรื่องของการดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับในการดื่มในการทำงานเพราะว่าคือเราเคยเห็นมาแล้วว่าบางคนดื่มบางคนก็ไม่สามารถขึ้นไปทำงานได้
อืม อืม
แล้วก็บางคนดื่มก็ออกนอกเรื่อง
อืม
มันก็เลยบางทีดื่มแล้วก็ไปแบบ มีเรื่องกับคนดูหน้าเวทีเพราะด้วยอารมณ์ในในในแอลกอฮอล์ใช่ไหมล่ะบางทีมันระงับสติตัวเองไม่ได้บางทีก็ไปมีเรื่องกับเขามันก็กลายเป็นคนที่เสียก็คือวง
อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าตั้งกฎมาเลยว่า ถ้าคือใครอยากจะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ก็คือห้าม ห้ามถ้าใครดื่ม ถ้าพ่อรู้ก็คือตัดไปเลย อ่าห้าห้าแรงก็คือหมายถึงว่าเออหกแรง
อืม
ก็คือสามพันตัดไปเลยวิกนั้นก็คือค่าตัวพวกคุณต้องโดนหักสามพัน
อืม
อันนั้น
ที่ผ่าน
อืม
คือกฎ
มาคนโดนเยอะไหมครับ
เดินเยอะเยอะ
ถือว่าอันนั้นคือกฎเหล็กสุดๆใช่ไหมครับพ่อ
<laughs> ใช่ครับ
มีถึงขั้นไล่ออกจากวงเลยไหม
ก็ก็มีครับก็มีว่าถ้าคือว่าเตือนสองสามรอบแล้วก็คือยังยังไม่พัฒนาตัวเองยังไม่ปรับปรุงก็เอาโอเคก็ ไปหาประสบการณ์ที่อื่นนะลูกนะก็จะบอกประมาณนี้
เพราะพอพ่อโพสต์หลายๆคนสะดุ้งอ่ะเดาเป็นว่าพ่อหมายถึงใครจนบาง
คนคนนี้
ใช่
ครั้งอ่ะต้าวหยองอ่ะหมายถึงต้าวหยองด้วยหรือเปล่า
เออ
<laughs> คือต้าเขาก็จะรู้อยู่ว่าเออไม่ได้หมายถึงเขาเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ดื่ม
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเรื่องส่วนตัวคือพ่อกับลูกก็จะคุยกันด่าพ่อก็จะด่าลูกเลยสอนก็จะสอนลูกเลย
อืม อืม
แต่สำหรับคนอื่นคือเราเราบอกแล้วเราสอนแล้วเราก็อ่ะโอเค ปล่อยให้เขาได้รู้ตัวบ้าง
อืม
เพราะว่าเราเอาจริงอยู่ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเตือนเฉยๆประมาณนี้
อืม อะ พอเราลงดาบอย่างงี้ แล้วคนอื่นในวงคือ
ก็ก็มีกลัวเยอะอยู่ครับก็ แบบว่า บางคนก็สารภาพเลยแบบว่าแบบไม่อยากออกไม่อยากไปว่าเอาจะปรับตัวปรุงตัวเองจะประมาณนั้นแหละ
อืมเห็นล่าสุดที่พ่อโพสต์เหมือนแบบว่าไปรับงานนอกเยอะจนบางทีทิ้งวงอันนี้คือพ่อน้อยใจหรือเปล่าที่แบบมีคนคิดว่าพ่อแบบทิ้งวงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมีหลายๆหลายๆก็มีบางกลุ่มเนี่ยบางกลุ่มก็คิดว่าเออ
อืม
เอาดีแต่ทางอ่าละครเอาดีแต่ทางรายการพาแต่ลูกไปนู่นไปนี่แล้ววงตัวเองอ่าลูกๆคนอื่นทำไมไม่สนใจไม่ดูแลประมาณเนี้ยแต่คือเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ยเพื่อเราต้องการแบบว่าขยายฐานหรือให้คนหลายๆกลุ่มที่ไม่รู้จักหมอลำไม่รู้จักระเบียบวาทศิลป์
ละคร
ได้มารู้จักวงเรา
อืม
อ่าให้มารู้จักอย่างน้อยก็อ่าเอาเอาเด็กคนนี้เป็นหมอลำเหรอเอาคนนี้อยู่ระเบียบวาทศิลป์เหรอเราก็คือนี่แหละคือเป้าหมายที่เราว่าจุดประสงค์ที่เราอยากที่ทำที่ยอมเหนื่อยทุกวันนี้
อืม
พ่ออยากชี้แจงไง เพราะว่าหลายคนเขาแบบ อะ เหมือนกับว่าพ่อรักไม่เท่ากันบ้างแหละ อะ ทิ้งบ้างแหละ อย่างเงี้ย
ครับบางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นบางคนก็มีความรู้สึกว่าเออรักแต่เอ็นดูแต่ต้าวหยองเอ็นดูแต่เต้าพี่แล้วคนอื่นล่ะ บางคนก็จะคิดประมาณนี้แต่คือบางครั้งสิ่งที่สิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ย เพื่อเราเพื่อต้องการต่อยอดให้ให้ทุกคนน่ะที่บางคนที่ยังยังคนยังไม่รู้จักเลยที่มาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์แต่พอ อ่าคนมาดูดูระเบียบวาทะศิลป์แล้วเอามาใกล้ชิดน้องมาใกล้ชิดตุ๊บตับใกล้ชิดเต้าพี่เต้าน้อง ก็จะทำให้ทุกคนได้รู้จักว่าศิลปินคนนี้อยู่ที่นี่เหรอประมาณนี้แต่คืออ่าพ่อก็เข้าอ่าชี้แจงกับลูกๆในวงแล้วแหละแต่ลูกในวงคือทุกคนก็คือเข้าใจพ่ออยู่
อืม
แต่คือคนนอกส่วนมากก็จะมีมีเขาเรียกว่ากลุ่มคอยมาปั่น
อืม
มาปั่นมาป่วนเพื่อจะให้ให้องค์กรเราแตกแยก
อืม
ให้เขามาเกลียดน้องบ้างเกลียดเต้าพี่บ้างเกลียดคนที่สามารถได้ไปกับพ่อประมาณเนี้ย
อืมอ่ะต้าวหยองอยากปกป้องอะไรพ่อบ้างครับเพราะว่าพ่อก็โดนหนักเหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็บางทีผมผมเป็นเด็กอะผมพูดไม่ได้
อืม
อืม
บางทีจะขอพ่อก็มีนะผมขอไลฟ์ได้ไหมขอพูดได้ไหมคือมันอยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อืม
ส่วนมากก็พ่อพ่อจะเป็นคนพูดแทน
อืมก็คือพ่อรักทุกคนเนาะ
อืม อืม
ครับ
พ่อน้อยใจไหมคะเหมือนเราเป็นทำทุกคนเพื่อลูกๆในวงแต่เราก็ยังโดน
โดนวิจารณ์โดนตรงนี้
ว่าโดนวิจารณ์ว่าพ่อทิ้งวงอะไรเงี้ยค่ะแบบคนก็ยังไม่เข้าใจในจุดนี้
ก็ก็ถ้าเป็นคนของเราเองคือเราน้อยใจอยู่ครับแต่ถ้าสำหรับคนข้างนอกอันนั้นคือคือเราเราไม่ไม่ได้ว่าเขาเพราะว่าเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งแต่สำหรับคนในวงอะคือเราทำทุกอย่างอ่าเหนื่อยทุกวันอ่าไปสื่อทุกช่องเพื่ออะไรเพราะว่าทุกคนเขาคนคนบางคนเขาจะไม่รู้ว่าออกสื่อได้ตังค์ไหมไปรายการนั้นคงจะได้ตังค์เยอะบางคนเขาจะคิดอย่างนั้น
อืม
แต่คือเราเราไปทุกวันเนี้ยทำทุกวันเนี้ยเพื่ออยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าระเบียบวาทศิลป์รู้จักศิลปินที่ยืนอยู่บนเวทีระเบียบวาทศิลป์นี่คือจุดประสงค์
อืม
ก็เราก็เลยว่าเออถ้าลูกในวงเราเราน้อยใจแต่ถ้าเป็นคนอื่นเราเราไม่ได้น้อยใจ
อืม
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีกี่คนครับพ่อทั้งหมดรวมทั้งหมดประมาณกี่คน
ก็สามร้อยกว่าอยู่ครับเพราะว่ามันก็มีหลุดไปบ้างเพราะว่ามันจะมีพวกร่างกายไม่สมบูรณ์
ไม่ใช่
ร่างกายแบบว่าไม่แข็งแรงในการออกงานทัวร์คอนเสิร์ตร่างกายไม่ไหวก็
อ่ะเดี๋ยวขอสาม